ดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น De'Longhi GSECO นะครับ เป็นของเกาหลีนะครับ เป็นตัว balance แบตเตอรี่หรือว่ารักษาแบตเตอรี่นะครับ ขนาดไฟ 24 โวลต์ ตัวนี้มาจากเกาหลีนะครับ มาจากเกาหลีตัวนี้นะครับ ก็ลักษณะของรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ตัวนี้จะรักษาแบตเตอรี่การต่อเนี่ย Make in Korea เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อเลยนะครับ ตัวนี้จะมีไฟนะครับ3 step 3 จุดนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ โอเค มาดูกัน เราจะมาดูตัว balance แบตเตอรี่นะครับ ขนาด 24 โวลต์นะครับ ของเกาหลีนะครับ ตัวภายในก็มีอย่างนี้ นะครับ ของเกาหลี นะครับ การต่อก็เป็นลักษณะการต่อแบบนี้ นี่ สายขาวสำหรับขั้วอนุกรมตรงกลาง สายแดงสำหรับขั้วแบตเตอรี่นะครับ เราจะมาดูว่ามันเป็นยังไง ผมก็จะมาเปิดแบตเตอรี่ดูนะครับ แล้วผมจะเอาตัว balance แบตเตอรี่ตัวนี้ใส่นะครับ ตอนนี้เราก็วัดแบตเตอรี่2ก้อนก่อนนะครับ ผมใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ มาดูว่า2ก้อน นี้ 2ก้อนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็มาวัดขั้วบวกขั้วลบ นะครับ ได้ 25 นะครับ 25 25.4 โวลต์ 25.4 โวลต์นะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาถอดแบตเตอรี่กันนะครับ 25 เราจะวัดแต่ละก้อนว่ามัน balance ไหม เราจะมาวัดแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ อย่างละก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งก็เป็น 12 โวลต์ ก้อนหนึ่งก็ 12 โวลต์ โดยผ่านมิเตอร์นะครับ ผมจะมาวัดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วัดความแตกต่างของแบตเตอรี่ อยู่ที่ 2.7 นะครับ อยู่ที่ 11 2.73 โอเค อีกก้อนหนึ่งนะครับ เราก็จะมาวัด อยู่ที่ 12.72 นะครับ ตัวนี้ 12.72 โอเค เดี๋ยวมาดูกันนี่เราก็ต่อเรียบร้อยนะครับขั้วบวกต่อกับขั้วบวก เสียกตัวขาวต่อกับอนุกรมกันนะครับที่มันเป็นขั้วอนุกรม ขั้วดำก็จะต่อกับอย่างนี้นะครับขั้วลบ ไฟก็จะออกอย่างนี้นะครับตอนแรกถ้าไฟถ้าต่อขั้วลบอย่างเดียวก็ขั้วบวกอย่างเดียวมันก็ไฟออก2ด้านเนี่ยนะครับ โอเค นี่เราต่อขั้วมาแล้วนะครับก็ขั้วแต่ละขั้วเนี่ย ก็ต่ออย่างนี้เราวัดไฟอยู่ที่ 25.45 นะครับ ไฟมันจะเปิดตลอดเหมือนคือให้ balance แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับ โอเคก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้ครับนะครับชาร์จเครื่อง ก็มาทดสอบการใช้แบตเตอรี่เลยนะครับว่า อุปกรณ์ของกล่อง ตัวนี้ เป็นยังไงนะครับตัว balance แบตเตอรี่ ตัว balance แบตเตอรี่คือตัวที่เราที่ต้อง balance ผมจะมาเช็คแบตเตอรี่ มาเช็คแบตเตอรี่นะครับ ไฟอยู่ 23.9 ไฟอยู่ 23.9 ผมจะเอาขั้วแต่ละขั้วออกนะครับ เอาขั้วแต่ละขั้วออก ผมเอาขั้วแบตเตอรี่ออกหมดแล้วนะครับขั้วนี้ผมก็เอาออกนะครับ ขั้วนี้ผมก็เอาออกนะครับขั้วลบเอาออกขั้วบวกเอาออกขั้วกลางเอาออก เรามาเช็คกันว่าแบตเตอรี่มันจะเป็นยังไงนะครับ เอาก้อนแรกก่อนนะครับก้อนแรกว่ามันจะ balance ไหมนะครับ เรามาเช็คดูก่อนนะครับ เช็คดูกัน มาเช็คดูก่อน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเราก่อนเขียนเนาะเดี๋ยวก่อนปอนเดี๋ยวก่อน
11.97 นะครับ 11.97
ไป
ก้อนแรกก้อนนี้นะครับก้อนแรก
ไป ไปก่อน พูดนะพูดนะ
11.97 ก้อน2ก้อน2 11.97 ก้อนที่2นะครับ balance นะครับ balance โอเค เช็คแล้ว ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดีคือ balance หมด นะครับ balance หมด โอเค